เป็นคนที่มีความอ่อนไหวทางด้านอารมณ์ บางครั้งก็ชอบบางครั้งก็เป็นคนที่เบื่อไว แต่พวกเราชาวราศีตุลธาตุลม มักจะเป็นคนที่มีสุนทรียภาพทางด้านศิลปะเป็นพิเศษ จุดเด่นของคนราศีนี้ก็คือเพราะเรามักจะเก่งในเรื่องของการประสานงานการเข้างานสังคม หมายรวมถึงชาวตุลมักจะสามารถปรับตัวเองเข้ากับบุคคลหลายสถานะได้ค่อนข้างดี ในเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเกษตรในเรือนสหัชชะ นับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่พฤศจิกายน อิทธิพลของดาวพฤหัสดังกล่าวนั้น ชาวตุลมักจะมีกิจกรรมทางด้านสังคมค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษ หมายรวมถึงอิทธิพลของดาวพฤหัสได้ร่วมเรือนกับดาวพระเสาร์ชาวราศีตุลมักจะอยู่ในสถานะที่ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ หรือมีสถานะความเชื่อมั่นในเชิงสังคม บางรายชาวราศีตุลอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานในตำแหน่งงานที่สูงขึ้น บางรายก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงความรับผิดชอบในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ตัวชาวตุลเองยังมีคุณค่าในสถานะเชิงศักยภาพที่ช่วยแก้ไขปัญหาเชิงญาติพี่น้องบุคคลรอบข้าง หมายรวมถึงปัญหาที่เกิดขึ้นภายในองค์กรของคุณด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสที่ได้ตำแหน่งเกษตร ปัญหาที่เกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวหรือแม้กระทั่งสิ่งแวดล้อมในที่ทำงาน คนอื่นอาจจะไม่ค่อยมีศักยภาพในการแก้ไขปัญหา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับจุดยืนหรือทัศนคติของชาวตุลว่าจะเข้าไปแก้ปัญหาดังกล่าวหรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล พอเข้าวันที่สิบห้ายาวไปถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายน ดาวพฤหัสได้จรย้ายสู่เรือนพันธุได้ตำแหน่งนิจอาจจะมีประเด็นที่มีบุคคลภายนอกครอบครัวคุณมาสร้างปัญหาให้กับครอบครัวของคุณจนวุ่นวายจนเกินไป หมายรวมถึงเขามักจะมาเจ้ากี้เจ้าการนะครับวุ่นวายเรื่องภายในบ้านของคุณก็ได้ บางรายชาวราศีตุลในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนพฤศจิกายน ถ้ามีนิติกรรมจะซื้อจะขายการเช่าบ้าน หรือการเซ้งที่อยู่อาศัยอะไรก็ตาม อาจจะมีประเด็นปัญหานะครับที่ไม่สามารถจบได้ นอกจากนี้อิทธิพลของดาวพระราหูกุมเรือนมรณะบางรายชาวตุลอาจจะมีภาระความวุ่นวาย เนื่องจากบุตรหลานของคุณ หมายรวมถึงกรณีชาวตุลเป็นผู้บังคับบัญชา ไม่ว่าจะอยู่ในสายงานเอกชน รัฐหรือรัฐวิสาหกิจ ลูกน้องภายใต้การบังคับบัญชาคุณมักจะสร้างประเด็นปัญหาให้คุณต้องแก้ไข แต่ถึงอย่างไรก็ตามอิทธิพลของดาวพระราหูที่กุมเรือนมรณะ ผมก็ยังมองว่าเพราะเราชาวราศีตุลมักจะสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างจบลงได้ได้ดี ถ้าจะสรุปสั้นๆนะครับ อาจจะมีประเด็นเล็กๆน้อยๆแต่คุณก็สามารถเอาอยู่ เรามาดูพื้นดวงชะตานะครับพวกเราชาวราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนผ่านไพ่พยากรณ์เป็นอย่างไร Four Swords Six Wands เอ่อ Three Wands The Star and Queen of Wands หน้าไพ่ใบแรกคือหน้าไพ่ Four Swords นะครับหรือไพ่สี่ดาบ ในยะความหมายของหน้าไพ่สี่ดาบนะครับจะเป็นประเด็นที่มีความเกี่ยวเนื่องแก่ด้านงานเอกสาร การประสานงาน หรือแม้กระทั่งปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจากการประสานงานภายในองค์กรหรือภายในครอบครัวก็ได้ จะบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนประเด็นหลักของชาวราศีตุลมักจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาบางอย่างที่มันมีความเห็นที่มีความแตกต่าง และเผอิญว่าหน้าไพ่ Four Swords มันติดกับไพ่ Six Wands and Three Wands ในกรณีที่ชาวตุลกำลังอยู่ในสถานะของการเริ่มต้นงานชิ้นใหม่ หมายรวมถึงองค์กรนะครับของคุณมีภารกิจอะไรใหม่เข้ามา สิ่งที่เป็นความท้าทายนะครับที่ชาวตุลจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวก็คือ การประสานมุมมองความคิดที่มีความแตกต่าง การปลดล็อกข้อจำกัดทางด้านความคิด หรือแม้กระทั่งข้อจำกัดทางด้านการงานให้มันมีความลื่นไหลส่วนหน้าไพ่ใบที่สี่ใบที่ห้าคือหน้าไพ่ The Star and Queen of Wands The Star คือความสำเร็จ The Star คือความโดดเด่น และ Queen of Wands คือไพ่แห่งความสุขสมหวังเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน อยากจะบอกชาวตุลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถปลดล็อกข้อจำกัด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถประสานงานความไม่เข้าใจ หรือหมายรวมถึงการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานะของภายในครอบครัว หรือหมายรวมถึงสถานะทางด้านการทำงานก็ตาม คุณมักจะได้รับการยอมรับ และสถานะตัวเองของคุณนั้นจะมีความโดดเด่นค่อนข้างเปิงปัง จะบอกว่าความหมายของหน้าไพ่ The Star นะครับตีตามตัวไปเลยว่าคุณมักจะโดดเด่นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถทำงานนี้สำเร็จ Eight of Wands Ten Cup The Hierophant Eight Wands and the Judgment ห้าหน้าไพ่ชุดหลังเป็นหน้าไพ่ที่มีความหมายที่ค่อนข้างดีมาก keyword หรือกุญแจสำคัญมันอยู่ที่หน้าไพ่ Eight of Wands Eight of Wands คือความคิดสร้างสรรค์ Eight of Wands คือแรงบันดาลใจ Eight of Wands คือปฏิภาณไหวพริบสามประเด็นดังกล่าวนั้นเปรียบดั่งกุญแจทองสามดอก เมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวตุลหยิบกุญแจสามดอกนี้มาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล สิ่งที่ตามมานั้นก็คือหน้าไพ่ Ten Cup หน้าไพ่ Ten Cup คือหน้าไพ่แห่งการเฉลิมฉลองความสำเร็จ อิทธิพลของหน้าไพ่ The Hierophant มันส่งสัญญาณในเชิงปรัชญาความคิดที่ว่าในการใช้ชีวิตในช่วงเดือนพฤศจิกา ชาวตุลจะต้องเป็นคนที่ใช้ปัญญาใช้ความคิด ไม่ได้ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจปัญหาหรือการดำเนินชีวิต และสองหน้าไพ่ใบจบคือ Eight Wands and the Judgment จะมีตัวเลือกทางด้านการเปลี่ยนแปลงสถานะชีวิตที่ดีขึ้น บางรายชาวตุลเองอาจจะมีช่องทางโอกาสชีวิตที่เข้ามาที่คุณสามารถเลือกได้ว่างั้นเหอะ จะบอกว่าโดยภาพรวมพื้นดวงชะตานะครับ ชาวตุล Libra Zodiac อยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสดใสพนะ <laughs> เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานนะครับว่าเราชาวราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไร Nine Wands Nine Swords The Tower Five Cups and Six Wands หน้าไพ่ใบแรกก็คือหน้าไพ่ Nine Wands Nine Wands คือภาระความรับผิดชอบที่ค่อนข้างเยอะ อาจจะมีอารมณ์แวบๆเกิดขึ้นในจิตใจของชาวตุลที่ว่าคนในที่ทำงานก็มีเยอะแยะ แต่ทำไมต้องโยนงานทุกอย่างมาให้ฉันเป็นคนแก้ไข ทำไมฉันจะต้องเป็น project leader ทำไมฉันจะต้องเป็นจุดศูนย์กลางของการแก้ปัญหาวะสั้น สถานการณ์ในเดือนพฤศจิกายนนั้นนะครับ สะท้อนจากหน้าไพ่ The Tower and Five Cup หน้าไพ่ The Tower คือความแตกแยก หน้าไพ่ The Tower คือประเด็นความเสียหาย หน้าไพ่ The Tower มักจะมีสถานการณ์เชิงการเผชิญหน้าด้วยโทสะจริต สถานการณ์การทำงานในเดือนนี้นะครับ ถ้ากรณีชาวตุลอยู่ในองค์กรเอกชนหรือรัฐก็ตาม อาจจะมีกลุ่มคนนะครับ หรือแม้กระทั่งอาจจะมีบางคนที่เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ อะไรก็จะชนท่าเดียว สถานการณ์ดังกล่าวชาวตุลบางคนที่มีความคิดสร้างสรรค์หรือมองโลกในเชิงบวก คุณอาจจะไม่ได้มองว่านั่นคือปัญหา นี่คือความท้าทายของสถานการณ์บางอย่างที่คุณจะต้องไปพลิกเปลี่ยนแปลง ให้มันเกิดสถานะที่ดีขึ้น และเมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวตุลสามารถทำได้สำเร็จ หน้าไพ่ Six Wands คือไพ่หมายเลขที่หก หน้าไพ่ Six Wands หรือไพ่หกคทา คือสถานะของสิ่งแวดล้อมนะครับ หรือบุคคลรอบข้าง มีความยกย่อง หรือมีความเชื่อถือในความสามารถหรือศักยภาพของตัวคุณ Four Swords Four Pentacle King of Swords Ten Cup and Queen of Swords กรณีที่ชาวราศีตุลเป็นคนค้าขายนักธุรกิจ ใครก็ตามที่มีสถานภาพทางด้านการเงินที่ค่อนข้างติดข้อง สถานการณ์การขาดสภาพคล่องทางด้านการเงิน ถ้าคุณตั้งคำถามกับผมว่าจะไปสามารถเปิดวงเงิน โอ ดี หรือเงินกู้ จากสถาบันการเงิน หรือการกู้เชิงบุคคลได้หรือไม่ ผมต้องตอบสั้นๆไปเลย เนื่องจากหน้าไพ่ King Sword โอกาสที่คุณจะได้ค่อนข้างยาก ชาวตุลที่มีปัญหาทางด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขาดเงินหรือขาดทุน อาจจะมีภาระความเครียดความวิตกค่อนข้างสูง อันนี้บอกตรงๆนะครับ ปัญหาดังกล่าวอาจจะไม่สามารถคลี่คลายได้สำเร็จในเดือนพฤศจิกายนว่างั้นเถอะ เรามาเปลี่ยนโหมดเป็นบรรยากาศสักนิดหนึ่งดีกว่า สายโสดชาวราศีตุลที่ยังโสดอยู่ ฝากกรุณาพิมพ์เลขหนึ่งอีกสักเดือนหนึ่งก็แล้วกัน กับกลอนสายโสดประจำเดือนพฤศจิกายน สายลมหนาวคราวไกลห่างบางรักฉัน ทำไม่กันดุดภาพฝันพลันสลาย อรุณชื่นคืนจากลารักมลาย รักกับกลายสายถูกเทเซหัวใจ เพราะอะไรความจริงใจไม่มีค่า เปลืองเวลาปาดน้ำตาหรือไฉน ชะตาฉันใหญ่ต้องช้ำอยู่ร่ำไป ณโหรารู้ใช่ไหมสายโสดครวญ ไม่รู้มันเกี่ยวอะไรกันนะโหราก็ไม่ทราบ <laughs> ผมอยากจะบอกชาวตุลว่าการถูกเทไม่ใช่ความผิดหวัง แต่คือการเผลอพลั้งที่ไปมีใจให้กับใครที่เขาไม่เห็นค่าเรา สายโสดหรือสายไม่โสดนะครับ ถ้าชอบแคปชั่นหรือก่อนประจำเดือนนี้ ฝากกรุณาพิมพ์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด มาด้วยแล้วกัน ผมอยากจะให้กำลังใจสายโสดว่าถ้าคุณอยากรวยก็ต้องบนกับไอ้ไข่ แต่ถ้าคุณอยากจะเจอคนจริงใจ ฝากกรุณาพิมพ์ สี่สี่สี่ ไปด้วยแล้วกัน ส่วนคนไหนอยากจะเจอคนจริงใจเร็วๆนะครับ แล้วก็เยอะๆด้วยความจริงใจทางเลือก ฝากกรุณารัวเลขสี่มาเยอะๆเลย เรามาลุ้นครับในช่วงต้นลมหนาวคราวฤดูกาลกฐิน สายโสดชาวตุลจะมีโอกาสฟินได้พบรักครั้งใหม่หรือไม่ Uh, The Chariot Eight Wands Knave of Cup Ten Cup and the Emperor หน้าไพ่ใบแรกคือหน้าไพ่ The Chariot อัศวินขี่ม้ารบ จิตใจของชาวราศีตุลนะครับในเดือนนี้มักจะกระเฮี้ยนกระหือเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษ และเผอิญว่าหน้าไพ่ The Chariot มันติดกับไพ่ Eight Wands and Knave of Cup Knave of Cup คือการสนใจตัวเองนะครับไม่สนใจสิ่งแวดล้อมหรือคนรอบข้าง ในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายน ชาวราศีตุลกำลังอยู่ในช่วงการตัดสินใจประเด็นที่มีความเกี่ยวเนื่องกับหน้าที่การงาน หมายรวมถึงชาวตุลสายโสดอาจจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการสร้างความมั่นคงทางด้านชีวิตและการเงิน อันนี้คือความหมายของหน้าไพ่ The Emperor The Emperor คือความมั่นคงนะครับ หมายรวมถึงความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยก็ได้ Uh, King of Pentacles Seven Swords Two Swords Four Wands and Three Cups นอกจากหน้าที่การงานแล้วก็เรื่องเงิน ชาวตุลบางคนอาจจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับด้านการดูแลคนภายในครอบครัว อันนี้คือหน้าไพ่ Four Wands จะกล่าวโดยสรุปนะครับความรักสายโสดในเดือนพฤศจิกายนนี้ ลิงยักษ์นั้นมีอยู่จริง แต่คนรักจริงนั้นคงยังไม่เข้ามา เรามาดูความรักสาย หนึ่งจุดห้า นะครับสำหรับคนที่กำลังคบหา แต่ยังไม่ได้ยืน status ว่าเราสองคนเป็นแฟนกัน ในเดือนพฤศจิกายนนั้นจะมีโอกาส up status เป็นคนที่มีแฟนหรือไม่ Nine Pentacles Two Swords The Magician Three Wands and Queen of Wands มันเป็นเรื่องปกตินะครับ คนเรามันออกจากท้องพ่อท้องแม่ที่ต่างกัน ความสัมพันธ์หรือความคิดมันอาจจะไม่ลงรอยกันบ้าง ในเดือนพฤศจิกายนนี้อาจจะมีประเด็นเล็กๆน้อยๆนะครับที่ใจสองใจอาจจะต้องเรียนรู้ในการที่จะยอมรับข้อจำกัด หรือความคิดที่มีความแตกต่าง แต่ถึงอย่างไรก็ดีนะครับ อิทธิพลของหน้าไพ่ Three Wands and Queen of Wands Queen of Wands เป็นหน้าไพ่ที่ดีนะครับ มันสะท้อนถึงความสัมพันธ์ของสาย หนึ่งจุดห้า ที่ยังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสร้างสรรค์ uh, The Temperance The Hangman The Strength Queen of Swords and Two Wands หน้าไพ่ The Temperance คือหน้าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง มันยังติดกับหน้าไพ่ The Hangman หลายคู่ชาวตุลที่มีระยะเวลาในการคบหากันมานานพอสมควร หลายคู่ชาวตุลสาย หนึ่งจุดห้า จริง ๆ แล้วคุณก็ยังไม่มีความมั่นใจเท่าไหร่นะครับ ยังไม่มีความมั่นใจเต็มที่ที่จะยอมรับว่าคนที่คุณกำลังคบหานั้นคือคนที่ใช่คือตัวจริง ความคิดดังกล่าวนะครับ มันอาจจะเกิดขึ้นจากตัวชาวตุลหรือคนที่คุณกำลังคบหา แล้วเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นคนที่มีแฟน จะกล่าวโดยภาพรวมความรักสาย หนึ่งจุดห้า ยังอยู่ในช่วงการทำคะแนนซึ่งกันและกันอยู่ สิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ผมว่าเต็มที่ได้ หนึ่งจุดห้า เจ้าเท่าเดิม เรามาดูความรักสายมีคู่นะครับ ชาวตุลในเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไร Four Pentacles Four Swords Three Swords King of Cup and the Fool ถ้ากรณีคนสองคนมีการหยิบยกประเด็นนัยยะที่มีความเกี่ยวเนื่องทางด้านการเงิน หรือปัญหาการเงินเข้ามาพูดคุย ชาวตุลเองจะต้องเตือนตนเสมอนะครับว่าตัวคุณและแฟนของคุณไม่ใช่คู่เจรจา แต่คือสถานะที่คนสองคนจะต้องร่วมด้วยช่วยกันแก้ปัญหา ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันมีประเด็นที่ใครคนใดคนหนึ่งผลักภาระให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนแก้ปัญหาแต่ฝ่ายเดียว มันอาจจะเป็นประเด็นเปราะบางทางด้านความสัมพันธ์ก็ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคนสองคนร่วมด้วยช่วยกันปัญหามันจะสามารถแก้ไขไปในทิศทางที่ค่อนข้างสร้างสรรค์ อันนี้คือความหมายของ King of Cup คือราชาแห่งความสำเร็จแก้ไขปัญหาได้ถ้าช่วยกัน ถึงแม้ว่าอาจจะมีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินเข้ามานั้นนะครับ แต่หน้าไพ่ใบที่ห้าคือหน้าไพ่ The Fool บรรยากาศความสัมพันธ์ของสายมีคู่นะครับ ยังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างละลาใช้ได้ Two Swords Queen of Wands The World Three Pentacles and Two Pentacles กรณีที่ชาวตุลมีสถานะการคบหากับคนต่างชาติคนแดนไกล คุณอาจจะมีภาวะน้อยใจนะครับ คุณอาจจะมีสถานะน้อยใจนะครับ ที่ในเดือนพฤศจิกายนนั้นไซเม็ดเงินวงเงินอะไรบางอย่างที่เขาน่าจะ support คุณมันอาจจะไม่ได้ดังใจแค่นั้นเอง จะบอกว่าภาพรวมความรักสายมีคู่ผมไม่ได้มองว่ามันจะดีหรือไม่ดี แต่มันเป็นช่วงเวลาที่ใจสองใจ จะมีทัศนคติในการแก้ปัญหาชีวิตร่วมกันอย่างไรซะมากกว่า เปิดดวงเปิดไพ่เป็นเรื่องของณโหรา โชคลาภวาสนาเป็นเรื่องของคุณ เรามาดูโชคลาภลาภลอยนะครับ ชาวตุลในเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไร Eight Cups เป็นไพ่หมายเลขที่แปด The Hierophant เป็นไพ่หมายเลขที่ห้า แปดห้าห้าแปด บางคนอาจจะมองแปดเป็นศูนย์ ศูนย์เป็นแปดนะครับกันเหนียวห้าศูนย์ศูนย์ห้าด้วยก็ได้ Five Wands เป็นไพ่หมายเลขที่ห้า Eight of Swords เป็นไพ่หมายเลขที่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดห้าห้าเจ็ดกันเหนียวหนึ่งแปดแปดหนึ่ง และหน้าไพ่ใบสุดท้ายคือ Ten Wands หมายเลขสิบนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าห้าศูนย์ กันเหนียว แปดศูนย์ศูนย์แปด ด้วยอีกคู่หนึ่ง ฝากแคปชั่นคั่นรายการสำหรับชาวตุลที่ชอบเกี่ยวกับด้านโชคลาภลาภลอย โอ้ my god ภาษาไทยแปลว่าพระเจ้าช่วย ชาวตุลคนไหนที่อยากจะรวย ช่วยกรุณาพิมพ์ ห้าห้าห้า มาด้วยละกัน ส่วนคนไหนที่อยากจะรวยมากๆนะครับ แล้วก็รวยเร็วๆด้วย ฝากกรุณารัวเลขห้ามาเยอะๆเลย แหมลิ้นพันกัน <laughs> เรามาดูโชคลาภลาภลอยอีกสักชุดหนึ่งนะครับ หน้าไพ่อะไรที่น่าสนใจ Eight of Pentacles เป็นไพ่หมายเลขที่หนึ่งนะครับ หนึ่งกับเจ็ดเลขเดียวกัน Queen of Cups เป็นไพ่หมายเลขที่หก หนึ่งหกหกหนึ่งเจ็ดหกหกเจ็ด บางคนอาจจะชอบเลขกลับนะครับ เจ็ดเเก้าเก้าเจ็ด The Wheel of Fortune เป็นไพ่หมายเลขที่สิบนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งอาจจะต้องตามอีกสักชุดหนึ่ง ศูนย์หกศูนย์ด้วยนะ Nine Swords เป็นไพ่หมายเลขที่เก้าหกเก้าเก้าหกตัวกลับหัวกลับหางและหน้าไพ่ใบสุดท้ายคือ Eight of Cups เป็นไพ่หมายเลขหนึ่งย้ำนะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งด้วยก็ได้กราบขอบพระคุณนะพวกเราชาวตุลทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการชอบใครเราก็ต้องให้ใจแต่ถ้าชอบช่องณโหราแล้วไซฝากกรุณากด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดวงชะตาเป็นการส่วนตัวหรือจัดหาเบอร์มงคลเสริมดวงชะตาปรึกษาท่านนั้นเลิกยามนะครับด้วยการขึ้นดวงไทยวันเดือนปีเกิดเวลาเป็นดวงบุคคลก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ผ่าน คิว อาร์ หรือ ไลน์ ไอ ดี ที่หน้าจอทิ้งท้ายด้วยมุมมองความคิดให้พวกเราชาวตุลในเดือนพฤศจิกายนหลายครั้งคนเรามักแสวงหาความแน่นอนจนลืมไปว่าทุกสิ่งในโลกนี้มีเวลาของมันการเรียนรู้ที่จะพอใจในปัจจุบันมันอาจจะทำให้คุณมีความสุขโดยไม่ต้องแสวงหาก็ได้เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวตุลทุกท่านนะครับสู้ๆพบกันใหม่คลิปหน้ากับผมอาจารย์ณโหรามหาชน